สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีน้องๆนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมทุกๆคนเลย วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็ พามาเยือนหมายคลองอีกแล้วครับ จุดนี้ก็มาบ่อยแล้วครับ แต่ ตั้งแต่มาครั้งสุดท้ายครั้งนี้ก็เว้นระยะไปนานอยู่นะครับ น่าจะเป็นเกือบเดือนกว่าๆครับ เดือนกว่าๆได้อยู่ นานๆก็แวะเวียนมาเช็คทีนะครับ เพราะว่ามันมีของใหญ่นะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็จะตกในระยะ 4.5 นะครับ ตกเป็นแบบ balance แตะ2ตะขอนะครับ สาย main ก็ 3.0 นะครับ สายหน้าก็ 2.5 นะครับ น้ำนิ่งๆนะครับ น้ำไม่ค่อยขยับ ไม่น่าจะมีของใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ จุดนี้ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ของใหญ่ก็เคยมาเยือนครับ แต่วันนี้ใช้สายหน้าเล็กนิดนะครับ 2.5 10 ปอนด์น่าจะพอนะครับ เหยื่อก็ตัวเดิมนะครับ สูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงา นี่ครับ กินดะนะครับ กินทุกปลา อันนี้ก็มี FC นะสั่งไปลองใช้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนคนชอบตกปลา channel นะครับ ได้ผลยังไงก็ แจ้งให้ทราบบ้างนะครับ วันศุกร์ก็น่าจะถึงแล้วนะครับ ไปส่งเหยื่อกลับมาก็มาตกปลาต่อเลยนะครับ กินดะนะครับ กินทุกปลานะครับ ตอนนี้ก็พร้อมหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวมาดูครับวันนี้ว่าจะมีปลาอะไรเข้ามาบ้างนะครับ หลักๆตรงนี้ก็มีตะเพียนนะครับ ปลาหลักเลยตะเพียนกำมัง แต่ของใหญ่มีเกือบทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะสวายนะ ตรงนี้เคยเดินโดนใหญ่ๆไปทีนะครับ ตรงนี้ 3-4 โลได้นะครับ แต่ขาดนะครับ ช่วงนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็ไม่เจออีกเลยนะครับ ใจลึกๆก็หวังอยากเจอสวายครับกับยี่สกครับ ตรงนี้ยังไม่เคยได้นะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วไปติดตามชมกันเลย ไปลุย แล้วโดนแล้วแต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้วปลาอะไร ดูครับโอ้ยนี่ก็ปลาอะไรใสสวยครับใสสวย ใสสวยใสสวยใสสวย โอ้ดูครับดูครับโอ้โห ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ โอ้ยแรงดีโอ้ยตะเพียนครับตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ นี่ครับตะเพียนครับตะเพียนโอเคเลย เดี๋ยวปลาขึ้นแป๊บครับปลาขึ้นแป๊บครับตะเพียนครับนั่นครับโอ้โห งามๆเลยนะครับ งามๆเลยครับวันนี้ มันนะครับกับคัน45ครับวันนี้เล่น45เลย แต้มแรกก็มาครับโอเคครับจากการทดสอบประมาณสัก15 นาทีนะครับแต้มแรกก็มาครับโอเค แต้มสองครับอุ๊ยปลาหมอหลุดเลยไปแล้วครับโอ้ยลงน้ำไปแล้วครับ สองแต้มแล้วมาดูแต้มสามกันเอา ปลาอะไร โอ้ใบไผ่ขยับครับตกยากครับ ไม่ได้มานานนะครับมาดูกันปลาอะไร เอาไม่เป็นกันนะ ได้ไปสองแต้มแล้วครับ โอ้โห สองแต้มแล้ว ตกทีแรกก็ test ดูก่อนนะครับ ตัวแรก test ดูก่อนนะครับโอ้โหรออยู่ประมาณสัก10 นาทีนะครับก็กินมาเป็นปลาตะเพียนนะครับสวยๆเลย หลังจากนั้นก็ ตกต่อนะครับอีกสักพักก็ได้ปลาหมอมาหนึ่งตัวนะครับ ไม่ทันปลดนะครับปลดไม่ลงกระชังนะครับหลุดลงน้ำไปเลย แสดงว่าถึงไม่มานานก็ยังมีปลาเข้ากินอยู่นะครับกินดะครับ ปลายังไม่ลืมนะครับ ก็เลยตั้งกล้องแล้วครับมาดูเม็ดที่สามครับแต้มที่สามจะเป็นปลาอะไร โอ้โหจะใบไผ่ กระจุยกระจายครับโอ้โห ปิวสยอนเลยครับไม่รู้จะตกได้เปล่า ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วครับ โอ้ยใบไผ่ล้วนๆเลยครับ เบ็ดหมดแล้วอย่าหย่อนอย่าโยนสายลงไหมตอนนี้ ที่สามโยนไปปลาเล็กโฉบหมดครับไม่ได้วัดนะครับ โอ้โหต้องขว้างให้ใบไผ่กระจายออกครับนะครับกระจายแล้วครับ ไม่งั้นตกไม่ได้ครับใบไผ่ ลมมาเดี๋ยวฟางนี่ทีครับ เอา โอ้โหติดตัว ตามต่อครับตามต่อ สองแต้มนะครับเดี๋ยวมาดูแต้มสามครับจะเป็นปลาอะไรครับ ค้างอีกครับไม่อยากจะลงครับสายเอา ติดใบไผ่มีผลนะครับ เอ๊ะ โดนครับโดนครับมาแล้วครับนี่ครับปลาอะไรมาแล้วมาแล้ว ไหลลงครับไหลลงไหลลง โอ้ยกระมังครับกระมัง แต้มที่สามยังเป็นเจ๊มังอยู่ครับนี่ครับ เจมัง ตัวใหม่ใหญ่เลยเฮ้อ ตัวนี้ไม่ใหญ่ครับ3 นิ้วได้ครับเจมังครับเจมังโอ้4 นิ้วครับ โอ้ยเอา หลุดมือเลยครับ จอมหลุดมือครับตอนนี้ มือไม่มีเรี่ยวมีแรงนะครับจับไม่อยู่นะครับจับอะไรก็ไม่อยู่ช่วงนี้เฮ้ยเอา โดนครับโดนครับแต้มสามนะครับยังเป็นเจ๊มังอยู่ สวยงาม วับ ขวางทางครับ สายจะลงได้ไหม เอาโอเค น้ำออกขุ่นๆนะครับฝนตกด้านบนนะครับน้ำเขื่อนปล่อยลงมานะครับก็ดูให้ทำดูเหมือนขุ่นๆนะครับ ถ้าน้ำไหลน่ามีปรากฏนะครับ พูดถึงสวายสวายมาเลยครับ นี่ครับนี่ครับ พูดถึงสวายสวายมาเลย อยากเจอสวายก็ได้เจอครับมาถึงได้เจอเลยครับนี่ครับโอ้โหแต้มที่สี่ครับ เต็มปากครับเต็มปากครับสวายครับสวายโอ้โห นี่โอเค นี่ครับ โดนติ้มครับโดนติ้ม โอ้มาถึงตอนนี้เลิกดีกว่าครับฝนมามืดเลยครับ ตกได้พักเดียวนะครับชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวขอปิดคลิปเลยครับ สรุปผลงานวันนี้ก็ได้ 3-4 แต้มครับได้สวายมาตัวนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะรีบเก็บเลยนะครับฝนมามืดเลยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวจะรีบเก็บครับเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวเก็บไม่ทันนะครับสวัสดีครับ ปลารวมครับนี่ครับโอ้โห3 ตัวครับฝนมาครับฝนมาก่อนนะครับหนีแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วครับโอเค